สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะคุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาชิลๆร้านกาแฟคาเฟ่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ที่เซบูเราก็มีคาเฟ่ให้ชิลเยอะแยะเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวดูบรรยากาศนิดนึงเนาะ
ดูอ่ะนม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 
อ่า มีขนมมีเค้กทานเยอะแยะเลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า วันนี้มีอะไรจะเล่าให้กันฟังเอ่ย
ก็แม่ก็จะเล่าในอ่าประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็เรื่องส่วนตัวด้วยนะคะ
อืม
ว่าที่มาเรียนหมอเนี่ยที่เซบูเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ว่ามันมีแต่เราจะรับเป็นผู้รับผู้ได้ฝ่ายเดียวนะคะ เราก็มีการเสียอะไรบ้างเหมือนกันในชีวิตเก่าๆที่ผ่านมา
อืม อืม
การที่เราเปลี่ยนชีวิตพลิกชีวิตมาเรียนแพทย์ต่อเนี่ย
อืม
หลายคนนะคะ ก็มีเสียเช่นลาออกจากราชการลาออกจากงาน Early Retire หรือมีบางท่านบวชบวชพระก็สึกมาก็มี อย่างตัวแม่เองเนี่ยก็ทำธุรกิจใช่ไหมก็ต้องหยุดพักหยุดพักธุรกิจไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มีการก่อนที่จะมาเรียนก็มีการลาออกจากตำแหน่งประธานกรรมการ รีสอร์ทคอนโดด้วยนะคะ ก็คือว่าการที่มานี่ก็ต้อง ยุติบทบาทต่างๆ ยุติบทบาทหน้าที่ต่างๆในประเทศไทยเอาไว้ก่อน เพราะเราต้องมาศึกษาที่นี่สี่ปีเนาะ
อืม
เราจะ ทำทั้งสองอย่างมันไม่ได้โบราณก็ยังบอกว่าเหยียบเรือสองแคมมันไม่ได้ เราก็ต้องเลือกนะที่จะไล่ล่าตามความฝันของเราใช่ไหมในการจะเป็นหมอ หรือว่าถ้าเกิดบางคนไม่ไหวจริงๆ ไม่อยากตามความฝันแล้วก็ทำต่อไปดำเนินชีวิตที่ประเทศไทยต่อไป อันนี้ก็ก็เป็นทางเลือกนะคะก็แต่ละคนก็นานาจิตตังเนาะเราก็ไม่ได้บอกว่าการทิ้งชีวิตมาเซบูแล้วจะต้องดีอย่างงู้นอย่างนี้ก็มันขึ้นอยู่กับการเลือกเฉพาะบุคคลค่ะ
ก็ต้องยอมแลกเนาะ
ใช่ยอมแลก
เพื่อโอกาสที่ดีในอนาคตใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่า
ก็
เอ็ม ดี ในอนาคตใช่ไหม
ใช่ปริญญา Doctor of Medicine หรือว่าแพทยศาสตร์บัณฑิตมันก็สามารถไปต่อยอดได้ถ้าเราทำสำเร็จนะคะถ้าเรามีความตั้งใจเราก็ทำสำเร็จค่ะ
ใช่ อืม ก็คือฝากไว้นะคะ
ใช่แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งคือที่แม่เนี่ยมาเรียนต่อแพทย์เนี่ยเรียนต่อหมอเนี่ยไม่ได้เพราะว่าแบบ คืออยากจะมาหากำไรหรือว่าอยากจะได้เงิน ตอบแทนมากๆจากอาชีพแพทย์อันนี้พูดในส่วนตัวลึกๆนะคือตั้งใจไว้ว่าหลังจากเรียนจบเนี่ยจะเปิดคลินิกแล้วก็จะรักษาผู้ป่วยที่ยากไร้อะค่ะที่ยากจนอะฟรีอาจจะอาทิตย์ละหนึ่งวันหรือสองวันด้วยทุนส่วนตัวนะคะอันนี้คือตั้งใจปณิธานเอาไว้ตั้งแต่แรกที่ก่อนมาเรียนแล้ว คือก่อนหน้านี้คือเราเรียนแพทย์แผนไทยมาเนาะเราก็ไปออกหน่วยรักษาฟรีมาเราก็เห็นแบบ คนไข้อะที่เจ็บไข้ได้ป่วยอะแล้วก็เราก็รู้สึกถึงความแบบสงสารเขาอะเราอยากจะช่วยเหลือเขาในในกำลังความสามารถที่เรามีเราก็เลยมาเป็นหมอคือจริงๆแล้วไม่ได้ต้องการจะมาแบบ ไม่ได้พูดให้ดูดีด้วยนะคะอันนี้คือพูดจริงๆคือไม่ได้ อยากจะมาแบบเออเงินเดือนเยอะหรือรายได้ดีหรือจะไปแบบหาประโยชน์เป็นแพทย์ความงามหรืออะไรไม่ได้บอกว่าแพทย์ความงามไม่ดีก็คือดีนะคะแต่ว่าหมายถึงส่วนตัวค่ะส่วนตัวนะคะคืออยากจะอยากจะช่วยเหลือผู้คนจริงๆนะคะ ค่ะ
เลอสวยและยังใจบุญอีกนะคะเนี่
ใช
ยก็ยังไม่มีใครพ้นแม่เจสไปได้นะคะ
่
ถ้ายังไงสนใจนะคะเราก็ยังเปิดรับสมัครเรื่อยๆนะคะ
ก็ ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีตอนนี้มีหลายมหาลัยให้เลือกแล้วนะคะเรามีมหาลัยอื่นๆเมืองอื่นๆในฟิลิปปินส์เนี่ยให้เลือกแล้วนะคะสำหรับการเรียนแพทย์แล้วก็เวใหม่ก็มีปโทปเอกปตรีด้วยนะคะสำหรับทุกคณะนะคะบริหารธุรกิจการศึกษาครุศาสตร์อะไรพวกนี้นะคะมาต่อได้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรารอชมข่าวใหม่ๆ
ได้ค่ะ
ต่อไปนะคะว่าจะมีอะไรเปิดตัวหรือเปล่านะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ